สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เอ็ดการ์นะครับ ซึ่ง กดอัปเกรดครับ เอ็ดการ์พลังอะไรเนี่ย พลังเจ็ดครับ คู่มือนักกระโดด ใช้ท่าไม้ตายเอ็ดการ์ชาร์จเร็วขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่วิ คูลดาวน์ยี่สิบเอ็ด วิ ชุดเกราะป้องกัน เอ็ดการ์มีโล่ป้องกัน จากความเสียหายต่อไป สองร้อย สองพันหกร้อยสี่สิบ โล่จะซ่อมแซมอ่อนแอลงเรื่อยๆ ตามระยะเวลา คูลดาวน์สิบเจ็ด วิ เอาโล่แล้วกันครับ กดซื้อเลยครับครับ เลือกเลยครับ ชนะสามครั้ง มาเล่นแบบเดียวครับ มาเริ่มกันเลย เอ็ดการ์เป็นตัวละครที่เก่งมากเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ จัดการบาหลีเลยนะครับ แตก
C E O of Brawl Stars.
วิ่งเข้าเดียวครับ โอ้ เหมือนมีเจสซี่ครับ เอาแล้วครับ ลุยแล้วครับ เจสซี่ โอเคครับ เจสซี่ตายไปแล้วนะครับ มีเอ็มนะครับ ถ้ามีอันติก็กระโดดเข้าเลยนะครับ
C E O of Brawl Stars. This is so lame.
มีเอปิโมครับ มาเลยครับ ไม่ต้องกลัวเอปิโมครับ มาเด มาเด กระโดดพลาดแล้ววัยรุ่น มา แลกหมัดกัน ชนะแล้วครับ มา เล่นอีกครั้ง ด้านบนมีบล็อก ด้านซ้ายมีเอปิโมครับ ผมจะจัดการเอปิโมก่อนนะครับ มีแท่นบัฟแจ๋ว
So awesome.
เอาเดเอาเด บล็อกตายเราไปแล้วครับ มีเอปิโมเลยไอโปโคครับ จัดการโปโคลงไปแล้วครับ ชนะแล้วครับ โดนมีตบตาย ไป เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ มีบล็อก มีแจ็คกี้ มีโปโค มาเลย วาร์ปมา แจ๋ว วาร์ปมาเลย เจ้านิต้านะครับ เล่นก็ระวังป่าด้วยกันครับ เราเป็นตัวระยะประชิด มี เชลลี่ครับ ผมจะดักเชลลี่ครับ มาแล้ว ปัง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  ระวังด้วยนะครับ เวลาสู้กับเชลลี่ ชนะแล้วครับ ระวังด้วยครับ แจ็คกี้เป็นตัวแท้ง เราเป็นตัวเมดครับ มาเล่นกันต่อ นิต้ามีสกินด้วยครับ ด้านบนมีโปโคนะครับ เอาเอปิโมก่อนนะครับ กด แกดเจ็ตไม่ติดครับ พลังเสริมไม่ติดครับ ไม่เป็นไรครับ อันติเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามผู้เล่นนะครับ นิต้าตายลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เลือดผมหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ เก็บพลังเยอะๆ เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับ ใครอยู่ไหนเอ่ย
This is so lame. C E O of Brawl Stars.
เอาอยู่ไหน มีเอ็มนะครับ มาครับ เวลาแอดการ์โจมตีเราจะได้เลือดนะครับ
C E O of Brawl Stars.
ตีและดูดเลือดนะครับ เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ เจสซี่มีสกินด้วย
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
กดโล่ไปเลยครับ
So awesome.
เจสซี่ตายลงไปแล้วครับ เหลือแจ็คกี้ครับ เอาตรงนี้ครับ
C E O of Brawl Stars.
บาลีตายลงไปแล้วครับ
This is so lame.
เอปิโมครับ มาเล่นด้วยกันหน่อย เอปิโม เอปิโมหาย
Don't, this is so lame.
มามามา มาเล่นกัน มาเล่นด้วยกัน
Get away from me!
ชนะแล้วครับ กดออกแล้วกันครับ รับรางวัลครับ กิจกรรมเหลือเพียงแค่แปดวันนะครับ เก้าวัน กดรับเลยกันครับ เลือก brawler ใหม่ โอ้โห เพียบเลย มากดรับกันครับ ริโก้คือนักฆ่า หัวอวกาศตัวจริงเสียงจริงที่ สะกดรอยตามเหล่าอาชญากรรมที่เป็นที่ต้องการ ตัวมากที่สุดในการ ในกาแล็กซี่ มานับไม่ถ้วน ไม่ใช่ตู้หยอดเหรียญ แลก หมากฝรั่ง ที่นำเทไปงั้น รอบต่อไปแล้วก็ กดรับกันครับ รับเหรียญ ค่าเกรด รับเหรียญหนึ่งร้อย ได้ด่านใหม่แล้วครับ ปลดล็อกเอปิโมนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ